ของหนูก็เยอะนะแต่ว่าหนูก็ มันก็คงจะน้อยกว่า
ไม่ไม่เราต้องไปกลางเราต้องไปกลางสมุด เพราะสิต้องไปกลาง อีหยังคือใส่ สุดจังสันเนาะบาดนี้
อ๋อหนูใส่ชุดนอนอยู่นั่นหนูนอนอยู่แล้วนี่
แบบใดอีกนั่นเดี๋ยวเห็นบอเพิ่นบอกระวังคอเสื้ออ่านไหมนั่นน่ะ เจ้านี่
พ่อเสียกว่านี้ดีละ
เอาผ้าพันคอมา
ถ้ามันมี เอา กิบไปใส่ยังไม่ได้นี่
อย่ายุ่มกัน
เจ้าภาพโทรมาอีกแล้วของข่อย
เอาเอารับสายรับสายเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขายบัตรต่ออีกหน่อยแล้วก็จะเดินทางต่อแล้วครับเหลืออีกงานหนึ่งต้องไปทำสัญญา
โอเคโอเค ที่ไหนนะ
อยู่ชัยภูมิครับ ตอนแรกว่าสิไปชุมแพก็เลย มันมันย่านมันบ่ไหว ตำบลลาดนาเพียงนี่ยังนี่แหละชุมแพ ไปทำ
แล้วแล้วก็สิมาแล้วแล้วก็สิมาชลบุรีบ่
อืมป้าด มันคนละเทียบเลยได้แม่อ้วนคนละเทียบเลยได้ซอ อืม แค่นี้ล่ะ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับขาวเถอะวะป้าด